สวัสดีปีใหม่ค่ะ FC สบายดีเด้อต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนนะคะ เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์
ไม่เอาแก้วก่อน
เอาแก้วก่อน
เอาแก้วฝั่งนี้นะคะ
เคยกินไหมคะอันนี้ครั้งแรกปะ
ฮะ
ครั้งแรกปะ
ครั้งแรกคนนี้ครั้งแรก
อุ้ยครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงคะ
ได้ยังแล้ว รู้สึกดีใจเลย
ดีใจไหม
ดีใจนะ
โอ้ยครั้งแรกทุกคนคนนี้ครั้งแรกเลย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะทุกคนนะ ตักให้น้องด้วย
มาเดี๋ยวพี่ตักให้เดี๋ยวพี่
น้องลืมเอาไม้ตั้งกล้องมาลืมมากเลย
ไม่เอา
ลืม นี่เราก็เอาหลอดขอบคุณค่ะครั้งแรกเนาะ
<laughs>
นี่จะสัมภาษณ์คนครั้งแรก คนเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้เติมไม่อั้นเหรอคะพี่น้อย
ใช่ใช่เติมไม่อ่านกินได้ตล้อด
โอ เติมไม่อั้นเลยทุกคนกินได้หมดถ้าสดชื่น ดีใจไหมมาครั้งแรกดีใจเนาะโอ้ขยักหน้าทุกคนเลย อันนี้เลย
อ่านเอา เอานะ
กระเจี๊ยบ โอ้ไม่ใช่กระเจี๊ยบอะไรวะ
ใช่
เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
<laughs> เก๊กฮวย
เนี่ย ลิ้นจี่
องุ่นอันนี้โกโก้
นี่เอาชามะนาว
ชาไทย อันนี้ชาไทยค่ะทุกคน ประมาณนี้ อันนี้มาอยู่ไทยหลายปีนะคะ
ไหมคะ ค่ะ
น้องจะเอาอะไรวะ
น้องเอาอะไรอ่ะนี่ตัวห้า แองุ่นด้วยเหรอ
องุ่นก่อนองุ่น
เรากินหนึ่งแล้ว
ให้พี่น้อยกดให้นะคะ องุ่น เจ้านายพามาเลี้ยงรู้สึกยังไงพี่น้อย
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยเนาะ ดีใจไหมดีใจ <laughs> จะไปเอาอาหารนะคะ พี่น้อยจะพาไปเอาอะไรคะ
เอาอาหารค่ะ
หยิบก่อน นี่นะคะทุกคนก็ เป็นบุฟเฟ่ต์ปะ ไม่รู้ค่ะน่ากินไหมคะ ครั้งแรกใช่ไหม ทุกคนคือน่ากินมาก อันนี้จะรีวิวอาหารนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เติมได้ไม่อั้นใช่ไหมพี่น้อย
ได้ค่ะ
เติมได้ไม่อั้นนะคะ
หอยบำรุง
ป้าชอบหอยอะไรคะ
หอย
อ๋อ
อันนี้ปลายัง
ชอบ ปลาชอบกินปลาเหรอคะ
ชอบกินปลาไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ปลาปักเป้าเปล่าไม่มั่นใจ
กินอะไรคะไม่กิน
ไม่กินนะ
อันนี้ไม่เอา
อันนี้อ๋ออันนี้หอย หอยยัง
ของสดใหม่มากค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน
ให้แฟนดูอ๋อหอยนี่เราไม่กินหอย
คืออาหารน่ากินมากค่ะทุกคนคือสดๆใหม่ๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะหมู ตักยังคะ ได้อะไรบ้าง <laughs> อันนี้เต้าหู้ พี่น้อยกินอะไร
ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึก พี่น้อยกินมากี่ที่แล้ว
หลายที่แล้วพี่กินมา
เอา ดูน่ากินหน่อยจานน้อง
แต่น้องทำไมน้องไม่ได้
ไม่เดี๋ยวน้องตักเอง โอเคป้าเอาอะไรคะ
เอาเรื่อย
ปลากับกุ้ง ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนคนค่อนข้างที่จะเยอะ กินอะไรเนี่ยอยู่ไหน ฮะ คนค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ มาเอา
เอาไหม
เอา พอโอเคเราทุกคนเราปลานะ เอาปลาแล้วก็ จะเอากุ้งค่ะทุกคน กุ้งค่อนข้างที่จะมีไข่ ตัวใหญ่มาก ขาตั้งกล้อง
อร่อยมากเลยยำไม่กินหรอก ยำอร่อยมากเลย
มี
อยู่ลุงโจนน
ได้ ได้ ตั้งนี้ โอเค ตัก ตัก ใส่ถ้วยเดียว ไปเอาน้ำอยู่ ซีฟู้ด ซีฟู้ด เอ๊ะ นี่ไง นี่ไง กินได้ไหม วันนี้เจ้านายมาพาเลี้ยงนะคะทุกคน รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
เสียใจเหรอ
ดีใจ
อ๋อ ดีใจ พี่ไหม พี่ไหม ดีใจไหม ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ๋อ ดีใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย มีคนแกะกุ้งให้กินด้วย อุ้ย Thank you. นี่นะคะ มีคนแกะกุ้งให้กินด้วยค่ะ น่ารักมากๆ เลย ทำไมคุณไม่แกะกุ้งคะ ไม่ เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวย่าง อุ้ย น่ากินมาก
ใครทำคะ
นี่ค่ะ คนสวยทำนะคะ หน้าตาใสเชียว โอ้ย น่ากินมาก พี่ไหมคะ ค่ะ รอสุกก่อน ขอกุ้งหน่อยได้ไหม
อย่าไว้เจอมือค่ะ
จะตี
ไม่ได้ค่ะ ชิมสักตัวได้ไหมคะ เอาให้ตัวเดียวนะ
กินมาก กิน กิน อร่อยไหม
เอาเลย
อุ้ย ทางนั้นน่ะ ก็น่ากินน่ะ ดูดิ
เอาไปจะเอาหรือเปล่า
คนนี้ครั้งแรกในชีวิตไหมพี่น้อย ตา ดีใจไหม ดีใจ ดีใจ เจ้านายพามาเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ เจ้านายพามาเลี้ยง ใจดีมาก
เอาน้ำหวาน
พามากินไอศกรีม กินไอศกรีม
กินไหม
กิน กิน ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ทุกคนกินไอศครีมเติมไม่อั้นนะคะ อยู่พระราม2ข้ามกับเซ็นทรัลพระราม2นะคะ น่ากินมากทุกคนเติมไม่อั้น
นี่ไง เอาไหม
นี่
ไม่มี
น้องพม่าเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคนเขาบอกว่าโอ้โหสนุกมากทุกคน
โอ้ กินไหม
พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาไม่เอา คือเติมไม่อั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ คนเยอะมาก
อ้าว
ตำไทยน่ากินมาก
ทำสองจานดิ
ฮะ
แล้วผู้พี่เหมียวจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่ทำนิดเดียวเองนี่เนาะ
นะคะเนี่ยค่ะตามให้เจ้านายนะคะ
เจ้านายเลี้ยงค่ะ
อ้าวหยุดแล้วอ่ะ มันกลายเป็นอย่างเงี้ย